Get get it, get out of the way, it's my time.
สวัสดีครับ ขอเสียงแฟนๆของ PERSES หน่อยเร็ว โอ้โห ล้นหลามกำลังใจล้นหลามมากเลยนะฮะ วันนี้หลุยรับหน้าที่พิธีกรนะฮะ และต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน PERSES Debut Stage
ให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ที่เธอต้องการหากมีปัญหาอย่าตั้งคำถามรำคาญจะไม่ไหวแค่เป็นตัวฉันแค่นั้นแล้วมันผิดเหรอเธออยากให้ฉันเป็นอย่างเธอคงไม่ได้ Every day, every time ต้องทำอีกนานแค่ไหน ไม่รู้มันสิรักก็รักแต่คงเปลี่ยนฉันไม่คงไม่ขอเปลี่ยน It's my time. It's my time. You don't know what you're talking about. You don't know how hard it is. You wanna find out today? This is how I live it, this is how I gonna do it. Get out of my way. เธอสัญญาว่าเธอจะพาไปบนฟ้าบน paradise แต่เธอมันทำไมแต่ใจฉันว่าเธอไป paradise ฉันจะทำว่าเธอรู้เธอจะดูและเธอไม่เข้าใจ Oh baby ช่วยฟังฉันหน่อยได้ไหมแค่เพียงใจ yeah ก็รู้มันเสียรักสักพักเธอคงเปลี่ยนฉันไม่คงไม่คงเปลี่ยน I don't wanna be like you. ฉันไม่ได้ right now. Get away, I wanna stand it's my time. ฉันไม่ได้ right now. Get it, get it out of the way, it's my time. It's my time. It's my time.
It's my time It's my time บอกว่านี่คือทางฉัน It's my time
ส่งเสียงดังๆให้กับ My Time PERSES ส่งเสียงมาส่งเสียงมา ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องๆด้วยฮะ เชิญนั่งเลยฮะทุกคน อย่าถ้าเก็บไว้มันอั้นอย่ากรี๊ดกรี๊ดออกมาอย่าให้มันอั้นคุณ อ่า เดี๋ยวกลับกลับบ้านนอนไม่หลับคุณอยากปล่อยอะไรปล่อยออกมาเต็มที่ นะฮะสวัสดีน้องๆทุกคนครับให้ PERSES ทุกคนแนะนำตัวได้เลยฮะ
สวัสดีครับพวกเรา PERSES ครับ
ใครเป็นใครกันบ้างเออแนะนำตัวหน่อยฮะ
ครับผมสวัสดีครับผมเนนะครับ
สวัสดีครับผมลักกี้ครับ สวัสดีครับผมตินตินครับ ของผมขอเสียงดังๆเลยนะครับ อ่า <laughs> สวัสดีครับผมบางครับ สวัสดีครับผมจังครับ คนลุกคนลุกคนลุก
เออขนลุกไหมขนลุกไหมขนลุกนะเอางี้พูดคุยกันนิดนึงดีกว่าอยากรู้ที่มาที่ไปของวงทำไมต้องเป็นวง PERSES ครับเพราะอะไรครับและมีความหมายว่าอะไรยังไงบ้าง
ก็ที่มาของวงเรานะครับที่ชื่อ PERSES เนี่ยเป็นชื่อของเทพเจ้ากรีกองค์หนึ่งที่เป็นเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ครับซึ่ง มันก็เหมือนกับพวกเราทั้งห้าคนที่พวกเราเนี่ยพยายามทำลายขีดจำกัดของตัวเองแล้วก็ก้าวข้ามเพื่อพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นครับ
อ๋อ ล้ำลึกมาก
อ่า
ล้ำลึกมาก
ขอพูดแทนพวกเราทั้งสี่คนเลยแล้วกันว่า พวกเราก็สัญญานะครับว่าจะตั้งใจทำงานสมกับที่ทุกคนได้สนับสนุนพวกเราครับ แล้วก็อยากขอพื้นที่เล็กๆ ให้วง PERSES เนี่ยได้ช่วยกันผลักดันวงการ T-Pop ไปกับทุกๆคนนะครับ ครับผม แล้วก็ขอฝากซิงเกิลแรกของพวกเราด้วยนะครับ My Time ครับผมซิงเกิลแรกของพวกเรา PERSES ครับผม ก็ไปฟังกันได้แล้วนะครับสองทุ่มครับ ไม่ว่าทุกคนจะอยู่มุมไหนของโลกทุกคนก็ชมได้นะครับ ในเวลาสองทุ่มประเทศไทยครับผม ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะฮะกับ PERSES ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับหนุ่มๆทั้ง ห้า คนเลยฮะ PERSES
ให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ที่ไม่ต้องการหากมีปัญหาอย่าตั้งคำถามรำคาญจนไม่ไหวแค่คุณดูฉันแค่นั้นแล้วมันผิดเหรอจะอยากให้ฉันเป็นอย่างเธอคงไม่ได้ Every day, every time ต้องทนอีกนานแค่ไหน ก็รู้มันที่แค่รักและพักจะคงเปลี่ยนฉันไม่ขอไม่ขอเปลี่ยน I don't wanna be like you ฉันไม่เคย right now Get away your heart and step is my time ฉันไม่เคย right now Get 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 out of the way It's my time
You don't know it. You don't know how I feel. You wanna find out today? This is how it is, this is how we gonna do it.
Get out of my way No stress girl Oh baby ช่วยฟังฉันหน่อยได้ไหมแค่เพียงใจเย็นก็รู้มันเสียที่รักและรักเธอคงเปลี่ยนฉันไม่ขอไม่ขอเปลี่ยน I don't wanna be like you ฉันไม่เคย right now Get away your heart and step is my time It's my time. It's my time. Nobody can touch us. It's my time.